สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงให้กับคุณคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้นะคะ ว่ามีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เข้ามาดูคลิปของเราในวันนี้นะคะ การอ่านคลิปแบบนี้เป็นการอ่านแบบทั่วๆไปเนอะ General Reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่อง บางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลยนะคะใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่ก็แสดงว่าเรามีพลังงานตรงกัน เราจูนกันติดแล้วเนอะมา วันนี้เราจะขอตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้การอ่านไพ่ในครั้งนี้ถูกต้องชัดเจนและแม่นยำนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID Line ที่เราทิ้งไว้ให้ที่อยู่หน้าคลิปเนาะ รายละเอียดค่าครูเราทิ้งเอาไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะคะ มาดูกันราศีธนูลัคนาธนูในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นการงานการเงินความรักโชคลาภเนาะมีกันไหมนะคะ มา8 คทาใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่ใครสมัครงานเอาไว้มีเกณฑ์ได้เรียกสัมภาษณ์มีเกณฑ์ได้งานงานกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณแบบด้วยความรวดเร็วเลยงานที่สมัครเอาไว้ทางอีเมลทางออนไลน์ต่างๆเนาะกำลังจะได้รับการติดต่อมันเป็นลักษณะของการติดต่อที่เข้ามาแบบทางสื่อโซเชียลทางในลักษณะของการไม่ว่าจะเป็นอีเมลทางโทรศัพท์อะไรแบบนี้เนาะงานพุ่งเข้ามาเงินก็พุ่งเข้ามาเช่นกันนะคะใครที่กำลังทำเป็นเจ้าของกิจการมีธุรกิจส่วนตัวเนาะคุณมีเกณฑ์อยากขยับขยายอยากเติบโตอยากพัฒนาอยากเพิ่มสาขาเพิ่มแฟรนไชส์เนาะอยากทำให้มันมากขึ้นนะคะงานมากขึ้นเงินก็มากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ มาไปกันต่อ ออกมา2ใบเอาไหมอ่ะ ก่อนหน้านี้มีบางคนตกงานมีบางคนหยุดนิ่ง ถูกตรึงเอาไว้นะคะมันเป็นลักษณะของการเหมือนคนห้อยหัวเนาะ หยุดเพื่อคิดหยุดเพื่อพิจารณานะคะ ให้รู้ว่าต่อจากนี้เราจะทำอะไรต่อไปนะคะ งานที่มันจะเข้ามาเนี่ยถึงมันจะ หนักเนาะเป็น10ไม้นะคะหนักยากเหนื่อยแต่เราว่าคุณเองคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทกับมันทำมันให้สำเร็จได้นะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเนอะงานเยอะก็จะตามมาด้วยอาการปวดคอบ่าไหล่หลัง เจ็บหลังปวดหลังเนอะปวดไหล่เนอะบางคนปวดไหล่บางคนปวดหัวไมเกรนนะคะ มาจากอาการคิดเยอะคิดมากของเรานะคะบางคนให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพหัวเข่าขา นะคะระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับขาเข่าเอ็นข้อต่อต่างๆที่เกี่ยวกับขาเข่านะคะ ในช่วงนี้ในเรื่องของการลงทุนเนาะให้ระมัดระวัง มันเป็นแฮงแมนอะระมัดระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะเพราะฉะนั้นเรารู้ก่อนเรามีสิทธิ์เราได้เปรียบเนาะเรา เตรียมตัวรับมือนะคะอย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะอย่าหลงกลใครง่ายๆเนาะ ต้องฉลาดต้องมีไหวพริบนะคะแต่ว่า The Hangman อะหลังจากที่เราหยุดเรานิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วมันเป็นลักษณะของการคิดได้ รู้วิเคราะห์ได้และต่อจากนี้มันเหมือนชีวิตเรากำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นจากเดิมนะคะ มา แต่ที่แน่ๆคือเตรียมตัวรับงานรับมือกับงานที่กำลังจะเข้ามานะคะมันจะหนักพอสมควรนะคะหรือบางคน10ไม้เป็นลักษณะของการเติบโตหรือการ ได้รับตำแหน่งที่เพิ่มมากขึ้นนะคะคุณอาจจะได้รับตำแหน่งคือขยับขึ้นเนาะอาจจะได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้างานหัวหน้าแผนกเนาะการได้รับตำแหน่งก็หมายถึงได้รับมอบหมายงานที่มากขึ้นเช่นกันนะคะ ไปกันต่อนะบ้านเรามีเสียงเครื่องบินเนาะ <laughs> อ๋อ ปิดกดปิดไม่ทัน <laughs> นะคะ บ้านเราอยู่ใกล้สนามบินเนาะถ้าใครได้ติดตามเราจะรู้นะคะจะมีเสียงเครื่องบินรบกวนนะคะ ขอประทานอภัยด้วยโอ้โห3ดาบ งานเยอะแล้ว <coughs> ก็ให้ระมัดระวังเนาะในเรื่องของความรักเนาะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่ครองคนรักเนาะตรงนี้ตกตำแหน่งคนรักด้วย มันเป็นลักษณะของรักสามเศร้าเราสามคนทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงเนาะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักในเดือนนี้นะคะก็รู้แล้วก็ระมัดระวังตนเองอย่าพูดอะไรที่มันเป็นการกระแนะกระแหนการประชดประชันกันเนาะถ้าคุณเป็นคนโสดช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของคนพูดจาให้ร้ายป้ายสี พูดเสียดแทงทิ่มแทงหัวใจทำให้เราเหมือนเจ็บช้ำน้ำใจอ่ะ คนพูดอะไรลับหลังนินทาว่าร้ายนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะหรือ ระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพเยอะหน่อยในเดือนนี้นะคะนอกจาก <coughs> ปวดคอบ่าหลังไหล่ ที่มาจากการทำงานหนักปวดหัวไมเกรนระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพขาเข่าแล้วระมัดระวังในเรื่องของอาการความดันหัวใจนะคะออกกำลังกายบ้างเนาะเพราะเหมือนบางคนมันมาจากการที่นั่งนิ่งๆนานๆน่ะนะคะ มา อัศวินถือเหรียญ นะคะ <coughs> ความมั่นคงในเรื่องของการเงินใช่ไหมอย่างที่เราบอกเนาะงานพุ่งเข้ามางานมาเยอะมันก็จะตามมาด้วยเงินเงินค่อยๆเข้ามามั่นคง ก้อนใหญ่นะคะเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณในตอนนี้ในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนแต่มันอยู่ในตำแหน่งสิ่งที่มันทำไปแล้วเกิดไปแล้วนะคะคุณอาจจะเป็นเงินที่คุณรออยู่เงินที่คุณเคยลงแรงไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะเดือนตุลาเนาะพอพฤศจิกายนเนี้ยมันเหมือนเงินก้อนนี้ เข้ามานะคะได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน หรือใครยื่นเอกสารเอาไว้ในเรื่องของการยื่นกู้ที่เกี่ยวกับการเงินการธนาคารเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับตอบรับนะคะ ได้รับอนุมัติเงินกู้เกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะคะวางแผนในเรื่องของการลงทุนอะไรอยู่นะคะก็ อย่างที่เราบอกเนาะบางทีมันเป็นการสุ่มเสี่ยง แต่เรารู้แล้วเราก็ต้องตรวจสอบและเขาเรียกว่าศึกษาให้ละเอียดรอบคอบนะคะมา Devil Devil เป็นลักษณะไพ่จอมปีศาจเนาะเป็นลักษณะของคนที่ มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แต่ว่ามันจะมาด้วยพลังงานลบๆมีเสน่ห์แบบ18บวกอ่ะมีเสน่ห์แบบผู้ใหญ่อ่ะ18บวกดึงดูดเอาเพศตรงข้ามหรือดึงดูดเอาเพศเดียวกันก็ได้เพราะสมัยนี้มันเขาเรียกอะไรมันกว้างๆอ่ะนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของ18บวกอ่ะนะคะDevil เนาะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะอย่างที่เราบอกตั้งแต่แรกเนาะ ในเรื่องของการลงทุน มีความเสี่ยงจะถูกหลอกถูกโกง ก็ เรียนรู้มาจากประสบการณ์เอาให้มันชัดเจนก่อนที่จะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรนะคะหรืออีกในนึงนะมีเงินที่ได้มาจากความเสี่ยงนะเพราะ Devil มันเป็นลักษณะอะไรที่เทาๆเงินที่ได้มาจากอะไรสีเทาๆนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเสน่ห์นะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์ ให้ระมัดระวังความคิดนะคะให้พาตนเองให้ไปอยู่ในกระแสความคิดในแง่บวกเข้าไว้เยอะๆอย่าคิดลบไอการคิดลบอ่ะมันจะดึงดูดเอาพลังงานลบๆเข้ามานะคะ มา โอ้โห judgment นะคะวิบากกรรมเนาะ กรรมที่คุณได้รับ อยู่ตอนนี้มันเป็นผลจากวิบากกรรมหรือการกระทำที่คุณเคยทำมาแล้วนะคะ ถ้าคุณเคยทำไม่ดี สิ่งที่ กำลังสนองตอบคุณเนี่ยมันคือผลของการกระทำที่คุณเคยทำไว้นะคะแต่ถ้า คุณประพฤติดีสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเนาะเพราะว่า ใบนี้มันเป็นลักษณะของคนที่ทำบุญแล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะถ้าคุณทำแล้วเจ้ากรรมนายเวรรับรู้รับทราบและเขากำลังจะปลดปล่อยกรรมซึ่งกันและกันต่อจากนี้โหสองใบนี้เลย ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีกว่าเดิมนะคะพลิกฟื้นจากเดิมจากหน้ามือเป็นหลังมือหรืออะไรเนี่ยที่มันดีกว่าเดิมนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินเนาะคุณมีเกณฑ์ได้รับเงินมรดกเนาะเป็นเงินเก็บเป็นเงินเก่าเป็นเงินจากมรดกเป็นเงินจากบรรพบุรุษเนาะเหมือนเขากำลังจะ ส่งมอบเงินก้อนใหญ่อะไรสักก้อนหนึ่งให้คุณนะคะได้รับมรดกอ่ะมีเกณฑ์ได้รับมรดกนะคะ ช่วงนี้ เหมือนคุณไปยุ่งเกี่ยวกับกรรมของใครหรือเปล่านะคะถ้าคุณไปยุ่งเกี่ยวกับกรรมของใครเนาะมันขึ้นเป็นแบบนี้นะคะทั้ง Hanged Man ทั้ง Devil เนาะ ก็ เราเป็นคนนับถือศาสนาพุทธเนาะเราเป็นคนนับถือในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนาะสิ่งที่เราจะแนะนำให้ก็คือการสวดมนต์การนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาเยอะๆเนาะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะมี The Devil อยู่ด้วยนะคะเจ้าจอมปีศาจเนาะ ช่วงนี้แผ่เมตตาเยอะๆเนาะเหมือนเจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปลดปล่อยแล้วนะคะกำลังจะปลดปล่อยวิบากกรรมซึ่งกันและกันเนาะเหมือนชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นแล้วนะคะสวดมนต์เยอะๆนะคะ ถ้าใครเชื่อในการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมเนาะมา ไปต่อนะคะราศีธนูลัคนาธนูนะคะพฤศจิกายนนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีก มา Nine of Cups อัศวินถือถ้วยนะคะในเรื่องความรักเนาะกำลังจะมีข่าวดีมีเรื่องดีนะคะในเรื่องของความรักมีคนที่ อายุพอๆกับเราเข้ามาอยากเรียนรู้อยากรู้จักนะคะหรือในเรื่องของการงานงานอะไรที่มันติดขัดเนี่ย งานทุกๆอย่างมันจะค่อยๆสำเร็จนะคะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีนะคะ คนนี้เขาเป็นคนอบอุ่นนะอัศวินเนาะอัศวินถือถ้วยเนาะเป็นคนอบอุ่นเป็นคนใจดีเป็นคนธาตุน้ำนะคะอยากเข้ามาทำความรู้จักในเรื่องของการศึกษาดูใจ นะคะถ้าเป็นคนโสดลองเปิดใจดูก็ได้นะคะ อย่าไปกลัวเนาะเพราะคุณเองคุณเหมือนคุณเคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องของความรักอะ่ะเคยโดนดาบปักอกมาก็เลยเหมือนค่อนข้างกลัวในเรื่องของความรักเนาะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยโอ้คุณใบนี้มันเป็นลักษณะของถ้าเป็นผู้หญิงเนาะถ้าคนที่ดูคลิปเราอยู่ในตอนนี้เนาะเป็น Queen of Swords นะคะเป็นลักษณะของหญิงม่ายคนที่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วคนที่เคยผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วคุณถึงกลัวในเรื่องของความรักนะคุณถึงเหมือนเคยผิดหวังเคยอกหักเคยเจอรักสามเศร้ามาก่อนก็เลยเหมือน เหมือน ยังไม่เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานเนี่ย งานไม่ว่าจะอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเข้ามาด้วยความเป็นคน ตรงคนแข็ง <laughs> เป็นคนเด็ดเดี่ยวเนาะคุณเป็นคนที่ถ้าตัดสินใจทำอะไรแล้วเนี่ยคุณจะเดินหน้าเนาะคุณจะไม่ค่อยถอยหลังหรือมองกลับหรือย้อนไปทำอะไรแบบเดิมแล้วนะคะถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนาะคุณจะเดินหน้านะคะ อุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนาะคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ขออีกใบหนึ่ง มาโอ้โห Wheel of Fortune กงล้อของการเปลี่ยนแปลงนะคะกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางการได้ทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ได้รับมรดกนะคะ หรือมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินเนี่ยโชคลาภที่มาจากอะไรสีเทาๆก็มีเกณฑ์มาจากเลขที่บ้านเนาะ มีเงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามานะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยเหมือนถ้าคุณเป็นคนที่กำลัง อยู่ในช่วงของการ จะไปเรียนต่อไปศึกษาต่อเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปเรียนใน ต่างประเทศก็ได้นะคะได้ทุนไปศึกษาเรียนรู้อะไรต่างประเทศก็ได้เนอะเพราะ Wheel of Fortune เขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นดาวพฤหัสอ่ะ เป็นคนที่รักเรียนใฝ่เรียนชอบเรียนรู้อะไรอยู่ตลอดเวลานะคะหรือกำลังจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเนอะอย่างที่เราบอกเนอะในเรื่องของการลงทุนเนอะในเรื่องของการนำเงินไปทำธุรกิจอะไรแบบนี้เหมือนคุณอยากเรียนรู้โปรแกรมพิเศษ อบรมอะไรพิเศษเพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปต่อยอดในเรื่องของการงานก็ได้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะกงล้อ ของการหมุนวนเอาบุพเพสันนิวาสเนาะคนที่เคย เขาเรียกว่าสัญญิงสัญญากันได้วนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยมันเป็นลักษณะของวิบากกรรม ที่เราเคยผูกพันกันมาเนาะเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบเจอแต่ว่าอยู่ที่คุณว่าจะเปิดใจหรือเปล่านะคะเนี่ยมีเกณฑ์ได้วนกลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะถ้าคุณไม่กลัวหรือลองแบบเขาเรียกว่าอะไรลองเปิดใจเพื่อจะศึกษาดูก็มีเกณฑ์ได้พบนะคะ ดูสิว่ามีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากแนะนำเพิ่มเติมไหมนะคะ ดูที่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดอยากแนะนำเพิ่มเติมชาวราศีธนูลัคนาธนูไหมคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ออราเคิลเนาะ ใบที่ 40 เป็นลักษณะของการแก้บนอ่ะเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรเอาไว้เนอะหรือแนะนำให้เราไหว้เจ้าที่นะคะไหว้เจ้าที่ที่เราอยู่ที่เราอาศัยนะคะ ไหว้ท่านบอกกล่าวท่านนะคะอยากทำอะไร หรือ ไหว้ขอบคุณอะไรแบบนี้ในสิ่งที่เราเคยขอพรเอาไว้เนาะเป็นลักษณะของการไหว้เจ้าที่นะคะ ใบที่37เนาะใบที่37มันเป็นลักษณะของการ ออกหน้าแทนคนอื่นอ่ะ บางทีไม่ใช่เรื่องของเราแต่เราออกตัวแทนคนอื่นไปอ่ะเหมือนเราแบบเอาตัวเข้าบังคนอื่นยอมรับบาดเจ็บแทนคนอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้เนาะมันทำได้เนาะเรา อยู่ในสังคมเนาะอาจจะเจอใครที่ อ่อนแอกว่าหรือโดนรังแกเราก็ยื่นมือเข้าไปช่วยได้แต่ก็ให้ดูในความเหมาะสมหรือดูในเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่ง มา <laughs> ใบที่44เนาะ มันเป็นลักษณะของป้าข้างบ้านน่ะป้าข้างบ้านคอย เขาสอดรู้สอดเห็นเหรอ ฟังในสิ่งที่เราพูดอยากรู้ในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารกับคนข้างตัวเราเนาะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าหน้าต่างมีหูประตูมีช่องเนาะถ้าอะไรที่มันเป็นความลับไม่อยากให้ใครรู้ก็อย่าพูดเยอะนะคะเก็บงำเอาไว้บ้างเนาะเพราะถ้าคนอื่น รู้เนี่ยเขาอาจจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดต่อในทางที่มันไม่ถูกประมาณนี้นะคะ พี่ไพ่มีเรื่องแนะนำประมาณนี้นะคะราศีธนูลัคนาธนูนะคะก็ ขอให้ทุกคนสำเร็จสมหวังนะคะตามตั้งใจเนอะมีโชคมีลาภเนอะเพราะมี Wheel of Fortune เข้ามานะคะมีโอกาสได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย การ พลิกชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นจากนี้นะคะเนี่ยไพ่ของการพลิกชีวิตมี มาหลายใบนะไม่ว่าจะเป็น Hangman เป็น Judgment หรือเป็น Wheel of Fortune เนาะเหมือนช่วงนี้เดือนนี้ชีวิตของคุณกำลังจะพลิก ไปสู่เส้นทางที่ดีกว่าเดิมเจอโอกาสดีๆกว่าเดิมนะคะขอให้คุณสมหวังสำเร็จทุกประการนะคะวันนี้เราลาไปก่อนใครติดแก้บนไว้อย่าลืมไปแก้บนนะคะขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ